10 นิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร รูปปั้นใหญ่โตที่วัดทุ่งนา ตำบลน้ำผุดเมืองตรัง
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักบุญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคมนี้ณ วัดทุ่งนาหรือวัดพ่อท่านเดียมตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง กำหนดการวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม เวลา 13 นาฬิการ่วมลุ้นโชคกับนาวาพาโชค เวลา 19 นาฬิการ่วมพิธีสมโภชองค์กฐินณวัดทุ่งนาโดยมีประธานสมโภชองค์กฐินดร.กิติพงศ์ผลประยูรอดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตรังรองประธานสมโภชองค์กฐินโดยนายสุนันท์ล่ำทรัพย์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเขต 6 นายวศิยาพงษ์นาศรีหรือไบรท์ผู้ช่วยดำเนินงานดร.กิติพงศ์ผลประยูรเวลา 20 นาฬิกาสนุกสนานกับสุดยอดรำวงเวียนครกนำโดยศิลปินดาราช่อง 3 รามวิมลเมือง
พอย่างทุกอีกินไร
แปะเท่งศรีวิชัยดาบเดชทานน้องหวีดวิวหญิงสโรชาระพินไพรวันโนรสิงห์พร้อมตลกผีน่ารักครบทีม
เรามันรู้ไม่ล่อหอเราขอไม่รวยแอบลงรัก
วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมเวลา 9:30 น.พุ่มกฐินจากที่ต่างๆถึงพร้อมกันณวัดทุ่งนา ร่วมขบวนแห่องค์กฐินด้วยรำวงกลองยาว 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล 12 นาฬิกาพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระมหาสุวรรณวิชาธโรเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเวลา 13 นาฬิกาถวายผ้ากฐินกรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจาก
ร่วมทำบุญทำกุศลเป็นมงคลชีวิตทอดกฐินปีนี้ 21 ถึง 22 ตุลาคม 2565 ณ วัดทุ่งนาหรือวัดพ่อท่านเดียมตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังขอให้บารมีพ่อท่านเดียมแห่งวัดทุ่งนาจงคุ้มครองให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเทิน
ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐินและทอด ป่าพี่ป้านาอา ศรัทธาเลื่อมใส ผมเป็นเจ้าภาพมารับจัดเนื้อกฐินรวบรวมทรัพย์สินผลหมากรากไม้ ตั้งใจไว้ว่าจะไปทอดที่วัดในต่างจังหวัดที่กันดารยากไร้ จึงขอกราบเท้า เอาบุญมาให้ตามแต่ผู้ใด มีใจ ศรัทธาคนละเฟืองสลึงจะได้ถึงสวรรค์จะได้สุขสันต์พ้นภัยปรีชาสมสุขลูกไม้ มะพร้าวข้าวปลาตามแต่ศรัทธาไม่ว่า อะไรหรือเป็นของใช้เช่นเทียนไข สบู่หรือผ้าขนหนูยาสีฟันก็ได้ชีวรสบง